สวัสดีครับ วันนี้ มากับเกม Squid Game นะครับ ใน Roblox นะครับ เดี๋ยวให้ไปหานะครับ ให้รอหมดเวลาก่อนนะครับ มีหลายเกมนะ อ๋อ ให้เลือกของเฉยๆนะครับ อยากให้ เกมอะไรใน Roblox คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตกน้ำนะครับ ตกน้ำกันทุกคนเลยครับ เมื่อกี้ เผลอตกด้วยครับ ไม่เป็นไรนะครับ <laughs> พูดเปิดไป เปิดปิด อยากปิดนะครับเพราะว่าเราไม่เคยแบบ ผมจะ เดี๋ยวรออยู่ตรงนี้นะครับ ที่เดิมของคนเธอ บอกว่าราคาจะนั้นนะครับ ใครอยากเล่นกัน เตรียมใต้คลิปให้นะครับ เห็นไหมครับ มีหลายแบบเลยครับ โอเคนะครับ ขอเกมอื่นก่อนนะครับ เกม อันเกมสวิตเกมนะครับ ที่เดิมนะครับ เคยดู ไปดูหนัง แล้วนะครับ บอกใต้คลิปด้วยนะ ชื่อหนังซีรีส์ สวิตเกมนะครับ หนังในนักเตะนะ ต่อไปนะครับ เกมสวิตเกมต่อไป เห็นไหมครับ เกม หนังสวิตเกมเคยดูไหมครับ บอกใต้คลิปด้วยนะครับ ที่ซีรีส์สวิตเกมใน Netflix นะครับ ที่เป็นหนังเกาหลีนะครับ ต่อไปครับ เกม Squid Game Challenge Red Light Green Light นะครับ
Detected afterwards, you will be eliminated. Those players across the finish line without being eliminated within 5-minute playtime will.
เห็นไหมครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ น้องๆเข้าไปที่สีแดงนะครับ ที่สีขาวนะครับ นำให้วิ่งนะครับ ใครวิ่งช้า ตายนะครับผม ให้เกิดใหม่นะครับ เห็นไหมครับ ทางนี้จะปิดอยู่นะครับ บอกว่าใครตาย โดนถูกปิดนะครับ
Green light.
ลองเล่นใน Roblox กันดูนะครับ แค่พิมพ์ค้นหาว่า Squid Game นะครับ ก็ผมเคยเห็นว่า เกมลุ้นตาเนี่ย มีเกล็ดน้ำตาล และห้ามเหยียบ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ